ตอนนี้อ่ะไม่เห็น,อ,น,น,หนอีกสักพักมันจะมาไม่เห็นวะเอยตัวนี้เท่ว่ะ <c oughs> เฮ้ยใน <c oughs> เรื่องอยู่ในเรื่องอยู่ไม่มีบอกแล้วเดืออะไรเชีย เมื่อกี้แม่งลงตำแหน่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่เราไปตัวดีวีโคมาโคมาอีกตี้แล้วล็อกบ้านเราเราไปไม่ได้มาดิมา,มาดิตานี้มาเลยดีพีไม่มีอะไรเลยจ็บแม่ดีพีอืม ไอ้ยดูอ่ะกูเอคีรีพีเออ a อคีรีพีโอเคเอ่าบอดมาตัวหนึง่งยิงเลยกูอยู่ไกลโอ้คนด้วยตรงกูมีกระเป๋าสามสองใบนะ ไม่รู้ต้องกูคนหรือบัทนะไม่จริงได้ได้เงี้ยชิบหายแล้วกูหยิบตัวมาผิดแล้วเงี้ยมาละแล้วเปล่าสาอยู่ตรงไหนวะอยู่ชั้นสองอบัทชั้นสองเออฝั่งนั้นเลย โออเเรื่งลยว่ะตกใจคิดว่าตอยค่ะไอไลสวยจังว่าไอเอเคายสีฟ้าเนี่ยเพราะไอ้ลแจกนะเออสวยนะเว้ยจะแม่งไม่ถาวรช่โอ้โหถ้ามันแจกถาวรขนาดนี้น่าจะคิดแล้วคิดอีกอ่ะเพราะมันต้องดึงคนบ้านไอเออไอบ้านห้องน้ำมีหมวกสาม เนี่ยตรงเนี้ยมาร์คต์ดโลเคชั่นมีอยู่ที่เดียวเลยเฮียห้องน้ำห้องน้ำเหรอห้องน้ำฝั่งตรงข้ามถนนมั้งนะอือโอเคเดี๋ยวกูหาปืนออโต้ก่อนกูไม่ปืนออโต้เลยอีเคเฮียอีเคไปละหยิบเอ็มสิบหกแทนเฮ้ยเฉคิดได้ไงฝั่งกูมีนี่อยู่สกาอยู่ เยอะฝ่ายชิบหายเลยกูคูลืมไปว่าครูมีสกาแต่กูเปลี่ยนเป็นเอ็กซ์แตั้งแรกอะไปนะไปมึงใหญ่อย่งรีบนะคูขอฟาร์มอีกที่ก่อนโอเคไม่ค่อยอยากจัดสกาเลยปืนอก้าโอ้มีคนว่ะมีคนหน้ามึงใหญ่เนี่ยฮะ มามาสอดแนมเฉยอุ้ยมันยิงแล้วว่ะเห็นแค่ตัวเดียวไม่รู้ตัวเดียวเปล่าเห็นแค่ตัวเดียวเอ๊สองตัวว่ะ กนะนะู่อนอะเ,เออเอ,อืไ้่รอเุ๊บออที่กูอยู่อะเค <Okay. S 2> มึงยิงมันนอกแล้วถอยมาเลยก็ได้ไม่ไม่กูอยากซ้ำมากเลยมันซ้ำได้อยู่ ไม่อยู่ในห้องน้ำอะ่ะไม่มีไม่มีอะ,อะไรวะ,ะมันเป็นบวกหนึ่งเ,เจอแล้วไอ้เหี้ยหลบอยู่หลังมันมีสามตัวป่ะไหวไหมวะไหว,ไหวอยู่มันไม่ยอมชาร์จมันไปดึงเพื่อน อะไรแบบนี้ไม่ไม่ตายเอ๊ะรู้ไม่กูก็มึงแหละที่ตายกูแป้าแอร์แบบแป๊บยุ่แม่โอ้โหเกือบตายดีมันเวกเตอร์ ยูไหนวะไอตัวยิยงกูเนี่ยอุย้ยเฮียยิงกูใหญ่เลยถ้า <c oughs> เห็นละเห็นละมันอยู่ก้อนหินกูอะมัน,น,ม,นมีสองตัวไอสาม<ห>ตัวไม่ไม่รู้อะอีกตัวนึงไม่รู้ยิงกูตรงไหนตัวเก็บเสียงะอะมึงยิงมันตายไปแล้วตัวนึงแล้วเหรอเออเนี่ย ยิงอยู่ในสาวบ้านเออเฮ้ยมันยิงกับใครอ่ะอ๋อมันยิงบอดนี่ไม่ไม่ไม่มันยิงบอดไอ้ไอ้ตัวไหนที่มันน็อกอะ่ะนนุนตัวไก่ไก่นุๆๆนไก่ไก่ไกมันจะยิงกูให้ได้หรือเฮีย เออใช่ใช่ฝั่งตรงข้ามต้นต้นไหนต้นไหน enemies ahead enemies ahead ดูให้หน่อยนะกูวิ่งชาร์จกูปาระเบิดไปหามันอะ เคเคเดี๋ยวกูชาร์จด้วยเดี๋ยวกูชาร์จด้วยกรสุนก็จะหมดแล้วไม่ได้ยาไก่ไม่ได้จูกข้างหน้าเลยไม่เห็นมันนอนอยู่นะระวังนะช่วยม,มันเงียนหลังบ้านเปล่าตาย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  ก็สุดเลยสุดทองเยยยึดแม่ไม่มีเลยว่ะต้องไปฟาร์มละเทียตอนกูมีกูทิ้งหมดเลยอินโฟพื้อภาพเลยเอาเก็บเสียงเอไอป่ะตอนนี้กูหายเอไอดับมาตรงนี้เฉยเลยเอ้าูจีเออย เราก็ซามาก็่าาก็ได้มีแม็กเฮ้ย U U ไม่เอาดีว่วเอ่อเอาดีวยวเอวเอไอ A กูมีของแต่งครบ,เ,บ U G เลยไงเฮยูจี U G ไม่เล่นำำปืนดีเนี่ย <c oughs> <c oughs> กูเล่นโฟร์ลย เร้เลยสับ,บงสบ,สบไม่มีเลยไอ้เชี้ยอะไรเนี่ยกูเหลือแม็ก <laughs> เ,เดียวเลยนั่นเนี่ยหายแล้วกูเลยถ้าโดนชาร์เราเคือตายแน่ๆถ้าเกิดกูยิงไม่ได้นะ,ม,ะนมึงมึงโคงต้องเปลี่ยนเป็นยูอินจีแลยยูอินจีได้มได้กแม็กหนึ่ง <laughs> ก,ก็ได้อยู่มันไม่มีเลยไม่ไม่เหลือถ้าไม่ถึงสองร้อยเดี๋ยวกูค่อยเปลี่ยนไม่เหลือเลยว่ะไม่เห็นมีเลยเฮียทำนี่เห่ยได้ละเฮียสวยแมงดอรอปดีพ <c oughs> ีพอดีเออเฮ้อได้กระสุนมาเยอะเลย <c oughs> เอยูจีก็บเอยวยูจีวะเฮียบเจอ,อวอรซากยัแไ่ดีวะคูณสองโฮลโลคูณสองด้วยว คูณสองเรือไปไปยงขอความไม่ท่วขอหากระสุนนิดเรืเอสองสองแล้วตาอีเวนเวงเบลเล์เลยเราจะหากันยังไงเครียดถ้าใครเจอใครก่อนเราสวยด้วยเออต้องหามันให้เจอก่อนมันอยู่ฝั่งนู้นแน่ๆเลยมึมีคอมเมนเซอร์แล้วใช่ไหมมีหมดแล้ว กูพร้อมล่าแล้วเงินมสามร้อยเหี้ยมองฝั่งนี้หมดเลยมองคนทีไม่เหลือแค่นี้อ้าวไอเหี้ยไม่ใช่มันมึงอยู่คนละฝั่งกูเนี่ยมันอยู่ไหนกันปะโดนแน่เลยไม่รู้บ้านไหนไม่เห็นเนี่ยต้องรอวงเล็กอะขับรถหาเลย ไม่ก็อยู่ในบ้านไม่เห็นวะมาาันอ,นนอ,อนาจจะอยู่แถวเขานน้นก็ได้ใ่าต,ตรงนันแ่ขา่านมาแล้วไ,ได้ยียงมันเรยสอ,สองตัวที่ตรงที่เรามาะวะไมมแน่อาจจะอยู่บนเขานี่แหละอยู่ ก็มานอนเฉยๆบอเขาบเอยยี่แมงรอแน่เลยกวงนึงก็ได้ให้ชัวดีกว่าดีกว่าไปวิ่งหาเลยทุกทายอยากเปมาตาแรกแลได้แชมป์เลยมันอยู่ไหนองมันูไม่เห็น ในบ้านพรอบว่านอนงูอ๋อนูนๆๆๆๆๆอ่นนุ่นนุ่นน n ่นอ่น่น Watch out ข่อมงมา,าบ้านไม้เหรอมันลงจาขอบ้านไม้พี่เห็นมันวิ่งไม่ไม่มันเิ่งวิ่งๆๆๆเข้ามาในวง,นงๆๆตรงไหนมาเค้ยใเค้ตหนึงนะอืออือ สองสองสองใกล้กูสองลเลยก้อนหินตัวหนึง่งหินขวานะอ,อีกตัวอยู่บนเขาหมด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  <c oughs>